สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับ เหรียญหล่อหลวงพ่อฮวด วัดหัวถนนใต้ อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ เหรียญนี้ ได้จัดทำขึ้นในพิธี ยกช่อฟ้า วิหารหลวง เรามาดูรายละเอียดของ รูปแบบพิมพ์เหรียญรุ่นนี้กันเลยครับ เราจะเห็นรูปแบบพิมพ์ เป็นการหล่อ ด้านข้างจะมีฉลุ ความลึก ความคมชัด ผิวพรรณพระ มิติของพระ ด้านหน้า ด้านหลัง การออกแบบ ด้านข้าง ด้านใต้ ต่อจากนั้นเรามาส่องชัดๆกันครับ เบื้องต้นครับเราดู รูปแบบพิมพ์แล้ว เราดูถึงความ ลึก ของมิติของพระอีกครั้งหนึ่ง บริเวณใบหน้า เรียวรูปไข่ ช่วงเบ้าตา เปิดกว้างและเว้าลึก ช่วงระหว่างคิ้วทั้งสองข้าง จะเป็นแท่งคมสัน รอยหยักเหี่ยวย่นบนหน้าผากจะลึกและจมลงไปมาก ให้ความคมชัดกับมิติ ใบหูทั้งสองข้างจะกาง ซอกจะลึก ช่วงจุดต่างระหว่างร่อง ในมณฑป ร่องนั้นจะลึกมาก ให้เราสังเกต โดยการเอียง ช่วงคอถ้าเราเอียงขึ้นเราจะเห็นลูกกระเดือกเล็กน้อย ช่วงสังกติจะหนา และริ้วจีวรจะเป็นกลีบ สวยได้รูป ช่วงระหว่างซอกหัวไหล่ ซอกแขนและซอกมือ ร่อง สามสี่ จุดนี้ จะลึกเป็นพิเศษ ช่วงหน้าตัก ช่วงหัวเข่า ริ้วจีวรจะปกคลุม เป็นเส้นสายคลุมที่มีความละเอียด ช่วงลายกนกบ่งบอกถึงความละเอียดอ่อนในการแกะของแบบพิมพ์ ร่องจะต้องลึก ดูแล้วเป็นมิติ เกิดความคมชัด เกิดจากความตั้งใจในการแกะ เกิดจากความตั้งใจในการหล่อชื่ออักษรหลวงพ่อจะเป็นแท่ง ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหลัง เริ่มจากด้านบน ด้านนอกและด้านใน ด้านนอกจะต่ำกว่าด้านใน ต่างระดับ เริ่มจากด้านใน จะเป็นยันของอาจารย์ของท่านคือหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เส้นจะคมเรียว เนื้อจะฝังเข้าไปในพื้นเหรียญ อักษรจะนูนเด่นคมชัดเป็นแท่ง ชื่อจังหวัด ช่วงรูของแบบแม่พิมพ์ ดูแล้วเราจะเห็นเข้าใจถึงมิติความเรียบร้อยของเนื้องานต่อจากนั้นเรามาดูขอบข้างของแม่พิมพ์นี้ เริ่มจากด้านหน้าพลิกด้านขวามือ เริ่มจากด้านบน บางส่วนมีการตกแต่งด้วยตะไบ ดูเก็บงานให้เรียบร้อยเพิ่มขึ้นเริ่มจากด้านหน้าพลิกมาสู่ด้านซ้ายมือ เนื้อฉนวนชุดนี้ มีส่วนผสมของอาจารย์ของท่านของ หลวงพ่อคล้าย ของนครสวรรค์ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ของท่าน ร่วมผสมอยู่ด้วยในการลงหลอม ด้านพุทธคุณจะโดดเด่นเรื่องเมตตามหานิยม กันคุณไสย แคล้วคลาดคงกระพัน เป็นอีกหนึ่งรุ่นของประสบการณ์ของหลวงพ่อฮวด ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้กับผมด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำว่า Z ใหญ่ W O M Z ใหญ่ W O M ห้าสี่ห้าเก้าห้าสาม จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปพระก่อนหน้านี้ทั้งหมด สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ